จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินจะพามาดู ฟาโลเนาะ น้องฟาโล ฟาโลต้นนี้ยายพินซื้อมาหนึ่งหมื่นบาท ซื้อมานานแล้วนะซื้อตั้งแต่ตอนราคาแรงๆอ่ะหนึ่งหมื่นบาท แล้วถ้าเกิดขายไปอ่ะถ้าขายตอนนั้นนายยายพินก็คงจะขายได้แล้วสักประมาณห้าหกพันบาทอ่ะ พอซื้อมาปุ๊บฟาโลลงราคาเลยใช่ไหมตอนนี้ปลายไหลอันนี้คือปลายข้อ ซื้อมาที่ในราคาหนึ่งบาท ปลายข้อคือตรงไหนเหรอ อีนี้อีนี้นี่คือฟาโลเหลืองนะเดี๋ยวจะพินให้ดูทางมันจะนั่นหน่อยเนี่ย หัวขาดแล้วเนี่ย อันนี้คือฟาโลเหลืองนะมันคนละฟาโลกันนะ แต่นี้ยายพินอยากให้ดูเฉยๆฟาโลอ่ะถ้าเกิดอย่างเงี้ยเขาเรียกปลายข้อราคาจะแพงนะสมมุติติ๊กต่างว่าเป็นฟาโลอันนี้นะ เนี่ยยายพินซื้อมาปลายข้ออย่างเงี้ยต้นเนี้ยหนึ่งหมื่นบาท แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันตอนนั้นนะราคาจะอยู่สามพันบาท อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็ไปวางข้อก็ได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือหักอย่างนี้ก็คือวางข้อ และอย่างนี้คือปลายไหล แต่นี่คือปลายฟาโลเหลืองเขาเรียกอะไรยาย ฟาโลอะไรไม่ยายพินจำไม่ได้แล้วแหละไทเกอร์อะไรนะ จำได้ไหมเต้ย จำชื่อไม่ได้แล้วแหละตอนนั้นเขากำลังเห่อกันเนี่ยอีนี้ปลูกก็เป็นแล้วแค่เนี้ยบอกไว้เงี้ย แต่นี้ยายพินจะพามาให้ดูเฉยๆว่า ตอนนั้นน่ะยายพินซื้อมาหมื่นหนึ่งถ้าขายต่อก็ได้ประมาณห้าหกพันแต่ยายพินฮึดสู้จ้ะ ไม่ยอมขายไม่ยอมขายหรือไม่มีคนมาซื้อก็ไม่รู้ ไม่มีคนมาซื้อมากกว่าขายไม่ได้เนาะ ยายพินก็เลยปล่อยไว้เนี่ย ดูตอนนี้เนี่ย เขาเริ่มแทงหน่อหัวจุกๆออกมาแล้วเนี่ย หัวปลาไหลอะ หัวปลาไหลแบบนี้นะถ้าเราเห็นเนี่ยเราต้องทำอย่างนี้จ้ะ คือหน่อควาโลแล้วเราก็ค่อยๆดึงขึ้นมาอย่าให้ปลายหักเนี่ย ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็จะเป็นหน่อจ้ะเป็นเป็นปลายไหลได้วางข้อได้แต่นี้ความที่ว่าพอควาโลราคาถูกจะพินไม่ได้ดูเลย ดูเนี่ย ทะลุกำแพงออกมาเลยถ้าอย่างนี้เราดึงคืนไม่ได้แล้วนะ เราจะแก้ไขยังไง วิธีการแก้ไขไม่ยากเลยจ้ะ นี่จ้ะ หินภูเขาไฟหินภูเขาไฟกับมะพร้าว ใหญ่ไปเดี๋ยวหากระถางมาเปลี่ยนแป๊บนึงแดดไปเนี่ยนะ วิธีการของยายพินแก้ปัญหาเลยสำหรับยายพินดันกลับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจไงเพราะเราไม่ใส่ใจของก็เลยจะเสีย นี่เลยจ้ะ ที่ง่ายๆ แล้วนี่นะวิธีการเลยเนี่ย พอเอายอดวางนี่ปุ๊บอันนี้หมกปุ๊บ เหน็บเลยเหน็บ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 ไปอย่างนี้นี่จ้ะ เนี่ยลวด ลวดล็อกปุ๊บ เนี่ยไม่มีดิ้นไปไหนจ้ะ น้องมีรากก็จะติดอยู่ในเนี้ยเนี่ย ถึงเวลาเราก็ตัดข้อไปเลยแล้วอันนี้เราก็วางข้อได้จ้ะอันนี้น้ำอันนี้ดินน้อยเราก็เติมดินลงไปในนี้อีกได้จ้ะเนี่ยเห็นไหม แค่นี้แหละ วิธีการเลี้ยงฟาโลของยายพินง่ายไหม ภูเขาไฟใส่หน่อย ปุ๊บแค่นี้เสร็จปั๊บเรียบร้อย เราต้องคอยดูด้วยจ้ะฟาโลอ่ะเขาแตกหน่อไวมากนี่แหละวิธีการเลี้ยงไม่ให้ขาดทุนเลี้ยงไม้ไม่ให้ขาดทุนจ้ะ ถ้ายอมทนขาดทุนเรายอมเพราะว่าเราซื้อมาถูกแล้วเราขายเลยเราก็ขาดทุนแต่ถ้าอันนี้ วันนั้นเราไม่ยอมขาดทุนเราเลี้ยงต่ออีก อันนี้เราขายสามารถขายได้เป็นราคาถึงหนึ่งหมื่นบาทแล้วเนี่ย แค่ว่าเรายอรอให้ยอดนี้เป็นหน่อหน่อยเนี่ยตั้งข้อขึ้นมาตัดได้แล้วก็ขายได้แล้วอย่างน้อยๆก็สามพันบาทถอนทุนคืนได้จ้ะ แล้วเราก็วางสามารถวางข้ออีกไหลขนาดนี้มีประมาณเกือบสิบข้อจ้ะ เนี่ยไหลขนาดนี้นะประมาณสิบข้อสิบข้อแค่เราขายข้อละสองร้อยเราก็ได้แล้ว สองพันบาท แล้วเราขายนี้สักสองพันบาทเราก็จะได้ละสี่พันบาท นี่แหละวิธีการถอนทุนจากต้นไม้ ยายพินถึงบอกไงทำต้นไม้ไม่มีขาดทุนจ้ะ เพียงแต่ว่าเราต้องใช้เวลาเท่านั้นแหละมา ยายพินพาดูแค่นี้แหละฟาโล โอเค ยังไงยายพินก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ วิธีการขยายพันธุ์ฟาโลเลี้ยงยังไงให้ไม่ขาดทุนจ้ะ ง่ายๆ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ